สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆห้องหมีภูทุกคนเลยนะคะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเด็กปฐมวัยห่างไกลยาเสพติดค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าสารเสพติดหรือสิ่งเสพติดหมายถึงอะไรค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ ค่ะ สารเสพติดให้โทษ สารเสพติดหมายถึงนะคะ สารเคมีหรือวัตถุชนิดใด ๆ ก็ตามที่เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการรับประทาน การสูดดม การสูบ หรือการฉีดเข้าสู่ร่างกาย อีกทั้งนะคะยังต้องการการเสพเพิ่มมากขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ความต้องการของร่างกายและจิตใจเนี่ยมีความรุนแรงนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายของเราเนี่ยทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เด็กๆคะเมื่อทราบผลของการเสพยาเสพติดหรือสารเสพติดพวกนี้แล้ว เด็กๆก็ควรจะห่างไกลไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวหรือข้องแวะนะคะ ค่ะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำในการทำใบงาน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในใบงานเขาให้ทำอะไรกันนะคะ นี่ค่ะใบงานหน้านี้เลย ใบงานในหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพจินตนาการนะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะเป็นภาพที่เด็กๆเนี่ยกำลังรณรงค์นะคะ เกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดค่ะเด็กๆ ซึ่งมียาเสพติดอยู่หลายประเภทเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องของประเภทของยาเสพติดเดี๋ยวครูแหม่มจะมาพูดให้ฟังในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่วันนี้คุณครูให้เด็กๆเนี่ยระบายสีนะคะ ภาพการรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดก่อนเนาะค่ะ มันจะมีป้ายต่างๆนะคะ ซึ่งป้ายอันนี้เห็นไหมคะที่เด็กผู้ชายกำลังถือเป็นป้ายการห้ามสูบบุหรี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือป้ายการห้ามใช้เข็มนะคะ อันนี้ก็คือภาพนี้นะคะก็คือภาพป้ายการห้ามดื่มเหล้านะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุรานะคะ ก็ซึ่งแปลว่าเหล้าหรือแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือภาพ เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่ากัญชานะคะ ก็คือเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ระบายสีภาพตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วใบงานสำหรับหน้านี้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมระบายส่งถ่ายภาพก่อนนะคะ ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้ครูแหม่มด้วยนะคะครูแหม่มรออยู่นะคะ เด็กๆ ค่ะ ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในเรื่องของความหมายนะคะของสารเสพติดในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของประเภทของยาเสพติดกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับวันนี้คุณครูต้องจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย